โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Left 4 Crack 2 Thailand นะครับสำหรับปลั๊กแรกที่เราทำมาแล้วนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ โดยเราจะหวังว่าทำแค่ตลกฮาๆนะครับ แต่คนดูก็เยอะ คอมเมนต์ก็เยอะนะฮะ เราก็เลยทำปลั๊ก2ออกมานะครับ
ใช่ครับ แต่มุกใหม่นี้อาจจะไม่ฮาสำหรับคนที่ดูไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าฮาแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
นะครับสำหรับใครที่บอกว่าติ๊งต้องปัญญาอ่อนหรืออะไรนี่ครับมึงกดออกไปเลยนะฮะเราทำเพื่อความตลกนะครับ ไม่ได้ทำให้พวกมึงมาด่าว่าพวกกูติ๊งตองนะครับ โอเคครับ ขอเชิญ
แล้วก็ไม่ได้กราบตีนให้ดูนะครับ
<laughs> โอเคครับโอเคพอแล้วครับโอเคครับเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปเอาเฮ้ย นี่นี่
ไอสัตว์ เฮ้ย แล้วมึงไปลบเขาทำไมอ่ะ
กูร็อก
เอา
แถวนี้มันช่างอันตรายจริงๆเลยเนี่ยเฮ้ยตกไปมีหวังตายแน่เลยเนี่ย
เอาตลอดสิลุงไม่เชื่อลุงหันมาดูดิแทง
เฮ้ยโอ้ย
มาแทงมา
โอ้โหแทงบ้านพ่อดิเฮีย
เนี่ยแทงไปไงลุง
โอ้โหมึงนี่อะไรก็ไม่รู้โอ้โหไม่ไหวเลยเนี่ยเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขันนี่ไม่ใช่เวลาจะมาตลกนะเข้าใจไหม
ครับครับครับผมขอโทษครับลุง ก็มันอันตรายจริงๆนี่นา
โอ้จะไปยังไงดีเนี่ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันอะไรเนี่ยลุงแทงมาลุง
ฮะ ฮะ อะไรจะมาหลอกกูอีกแล้ววะแทงพ่องดิ โอ้ใครจะไปเชื่อมึงวะฮะ
ไม่ได้หลอกนะลุงไม่ใช่ลุง ที่แม่น้ำมันอาจจะมีก็ได้นะ
ฮะว่าไงนะ อะไรไม่มีอะไร
ลุงไม่ใช่ลุงหันมาดูข้างหลังดิ
ไหน
อะไรเนี่ย
Yo, Captain Bill, can we take this ship?
โอ้
You know how to pilot this thing, Francis?
ลุง มันภูเขาอะไรวะเนี่ยสูงชะมัดเลยอะ
ภูเขาเนี่ยเหรอดูท่าเราจะต้องใช้เวลาเป็นวันกว่าจะขึ้นได้เลยนะเนี่ยแต่ลุงมีวิธีวันหลานเลย
จริงครับลุงแนะนำผมหน่อยผมอยากขึ้นเร็วๆอ่ะ
วิธีดีเหรอโอเคเปิดคอนโซลพิมพ์ set spawn smoker จากนั้น
เขาว่าไงครับลุงเนี่ย
กด enter
ไปหน่อย อะไรครับลุง
<laughs>
โอ้ยกูขึ้นเองได้โอ้โห ลุงเห็นสร้อยที่ผมใส่เปล่า
ฮะทำไมเหรอครับ
แน่มาจากวัดที่มีชื่อเสียงที่กรุงเทพนะครับโหเป็น พระที่มีอำนาจพิเศษนะครับ ป้องกันทุกอย่างเลยครับไม่แต่แทงจะไม่มาตบผมมันจะต้องมาล้มกราบตีนให้ผมเลยนะครับ
โอ้ ขนาดแทงจะตบนี่ล้มมากราบตีนเลยเหรอครับ
ครับ
แต่ครับผมอยากลองดูนะครับคุณช่วยไปยืนตรงนั้นได้ไหมครับ
ได้ครับลุง
นะครับ โอ้โห
ไปไงครับลุง
สุดยอดแทง
งงเลยสิครับแม้แต่แทงต้องมากราบตีนผมเลยเนี่ย
ปี โหงั้นลุงขอยืมใส่บ้างได้ไหมแบบลุงเจอแทงบ่อยมากเลย
อ่ะลุงเอาไปเลย
โอ้โหขอบใจมาก เดี๋ยวขอลองดูสิมันจะเป็นยังไงล่ะ
ผมไม่ไหวแล้วนะลุง
โอ้ยจะถึงแล้วนี่ไง
โอ้ นั่นมัน จะไหวแล้ว เปิดประตูเข้ามาเออ เออ
เออ เอ้าทำไงดีมียาอยู่แค่อันเดียวอ่ะหลาน
เออ ก็ตายลุงก็เจ็บผมก็เจ็บ
เออเอาไงดีอะ
ลุงครับ
ว่าไงหลาน
ผมรักลุงแล้วลุง
เออ
เออ พี่ก็เป็นของเราแล้ว เปิดประตู
ไอ้เหี้ยไม่หลุดขำไปละ
Shit.
เลย
I'm gonna miss that old guy.
โอ้โหนายนี่เนื้อตัวมอมแมมไปหมดเลยเนี่ยสกปรกจริงๆเลยโอ้ไม่ไหวเนี่ยลงไปชำระร่างกายก่อนเถอะ
โอ้ลุงโอ้ลุงแค่นี้เอง
No. Francis!
เอ้าเฮ้ยกูลืมไปมึงว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงก็ไปช่วยอ้าวไอ้เหี้ยกูว่ายน้ำไม่เป็นนี่หว่า
ลุงเห็นไม้ที่เปล่า
วันนี้มันไม้เบสบอลนี่หายากนี่นะไปเอาจากไหนนะ
ไม่หรอกผมซื้อมาจากประเทศอเมริกานะครับเป็นไม้ที่วิเศษมากแม้แต่แท้งปาหินมานะครับ ผมเอาไม้นี้ตีหินมันก็แหก
เดี๋ยวผมขอทดสอบหน่อยนะครับ
แหลกเป็นผุยผงเลยนะครับ
จริงๆเหรอเนี่ยไหน โอ
ได้ลุงดูนะครับ
้ สุดยอดจริงๆ <laughs> แล้วมึงลงไปนอนทำเหี้ยอะไร
เออ เออ
มึงลงไปนอนทำเหี้ยอะไร ไอ้สัส